สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงกันผมขออนุญาตแนะนำคลิปเรื่องเล่าของผมสักนิดนะครับท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราบางคนยิ่งทำบุญยิ่งได้ยิ่งรวยแต่ทำไมบางคนยิ่งทำบุญกลับยิ่งแย่มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาตามมาหากท่านผู้ชมอยากรู้ลองเข้าไปชมคลิปเรื่องเล่าทำดีทำไมถึงไม่ได้ดีกันดูนะครับแล้วท่านจะได้รับคำตอบคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณสัก50 นาทีเล่าโดยผมอาจารย์นุครับหากว่าท่านสนใจผมได้นำลิงก์ของคลิปดังกล่าวนั้นมาฝากไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ หรือหากว่าท่านสนใจอยากจะชมคลิปเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆของผมด้วยผมได้แยกเป็น playlist เรื่องเล่าไว้ในช่องเปลวเทียนพยากรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปหาชมกันได้เลยและเมื่อชมคลิปจบแล้วฝากติชมเพื่อเป็นกำลังใจไว้ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ ชาวราศีตุลครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2564 นั้น เมื่อเปิดขึ้นมาได้ไพ่ใบแรกก็คือไพ่3ถ้วยนะครับไพ่3ถ้วยนี่ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยนะครับไพ่ความรักที่ดีนั้นมีอยู่3ใบด้วยกันนะฮะก็คือไพ่2ถ้วยไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วยนี่นะครับถือว่าเป็นเรื่องของความรักที่ดีมากแต่ว่าเรื่องของความรักนั้นเดี๋ยวผมจะไปพูดกันในช่วงท้ายๆก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเมื่อไพ่ใบนี้มาปรากฏเป็นใบแรกนั้นผมก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกนั้นหมายถึงตัวตนของชาวราศีตุลด้วยนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าครอบครัวของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีโอกาสที่จะได้ปาร์ตี้เล็กๆกันในครอบครัวนะครับครอบครัวของท่านจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันนะครับมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะครับและมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้รัฐบาลนะครับก็มีการคลายล็อกอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับดังนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนก็น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็บอกบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอของชาวราศีตุลได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นนะครับหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมองสิ่งใดก็มีการพินิจพิจารณาอย่างละเอียดลึกซึ้งถึงแก่นเป็นคนเจ้าระเบียบนะครับบ้านเรือนต้องสะอาดเรียบร้อยมีวิถีวัดตารางชีวิตค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบระบบนะฮะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงชอบความสงบเรียบง่ายเคร่งขรึมไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่เคยเป็นอยู่เรียกว่าสมถะในด้านลบอาจจะเป็นคนขี้กังวลว่าคนอื่นนั้นจะคิดอย่างไรกับตัวเองนะครับหรือว่าเป็นคนที่คิดมากเป็นโรคกลัวจนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวเก่าขี้เหนียวไม่ชอบของแพงประหยัดเก็บเงินเข้าแบงก์อย่างเดียวนะครับกว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานสักอย่างหรือว่าทำธุรกิจอะไรสักอย่างถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ทำจริงๆนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่นะครับผมเหมาะกับการที่จะประกอบอาชีพเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นนักวิชาการอย่างนี้เป็นหมอด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาหากมีการศึกษาสิ่งใดก็ตามแต่นะครับมักจะศึกษาแบบล้วงลึกถึงแก่นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Swords นี่นะครับผมก็สามารถที่จะบอกบุคลิกลักษณะนะฮะอีกด้านหนึ่งของชาวราศีตุลได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือคนฉลาดหลักแหลมนั่นเองนะครับและนี่ก็คือไพ่คนดุคนเอาจริงเอาจังรักความยุติธรรมชอบความเข้มแข็งอดทนต่อสู้กับอุปสรรคชีวิตอย่างไม่ย่อท้อ หยิ่งแล้วก็ไม่ง้อใครนะครับแม้จะอดเจียนตายก็ไม่ปริปากขอนะครับค่อนข้างที่จะมีทิฐิแล้วก็หยิ่งในศักดิ์ศรีอยู่สักหน่อยเป็นคนที่น่านับถือมีคนยำเกรงถ้าเป็นใหญ่ก็จะพุ่งขึ้นสูงนะครับไม่ค่อยมีคนรักจริงเมที่คนกลัวเกรงเนื่องจากว่าตรงจนเกินไปนั่นเองนะครับจึงไม่ค่อยมีความเห็นอกเห็นใจกับคนที่อ่อนแอคนที่ไม่สู้ชีวิตชาวราศีตุลนี่นะครับจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตค่อนข้างมากและส่วนมากแล้วนะครับคนที่ได้ไพ่ King of Swords นี่นะครับผมจะประกอบอาชีพเป็นตำรวจหรือไม่ก็เป็นทหารเนื่องด้วยเป็นคนที่ทำอะไรต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็รักษากฎเกณฑ์นะครับมีนิสัยที่เป็นประเภทยอมหักไม่ยอมงอถ้าเป็นลูกน้องก็จะจงรักภักดีกับเจ้านายมากชาวราศีตุลนี่นะครับไม่ชอบที่จะล้อเล่นนะครับจึงมักจะตีหน้าขรึมเสมอพูดจาเสียงดังมีอำนาจและก็พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเข้าขั้นขวานผ่าซากหรือไม่ก็เงียบขรึมไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับต้องบอกชาวราศีตุลอีกสักหน่อยนะครับว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นชาวราศีตุลที่รับราชการนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์หรือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารนี่นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสที่จะไปดูงานใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมและก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับถือว่าเรื่องงานในด้านนี้นั้นค่อนข้างดีมากเลยนะครับและนอกจากนั้นสำหรับไพ่ใบนี้นี่นะครับก็คือไพ่สองไม้เท้าไพ่สองไม้เท้านั้นหมายความว่าชาวราศีตุลมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้อยู่นะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานได้ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือไม่บางท่านนี่มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไพ่ใบนี้ไพ่พระสังฆราชหรือว่าไพ่ The Hierophant นี่นะครับยังหมายถึงว่าสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะขอทุนไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนั้นท่านจะได้รับการอนุมัตินะครับบางท่านนั้นได้รับการอนุมัติทุนเรียบร้อยได้ทุนเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกเดินทางไปทำการศึกษาต่อหรือว่าไปปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ต่างประเทศด้วยนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ไพ่ใบนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกจ้างแล้วก็พนักงานบริษัทเอกชนนั้นท่านที่ทำงานกับบริษัทที่ประเภทนำเข้าส่งออกนี่นะครับจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยนะครับในช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะได้รับโบนัสด้วยนะครับผมแหมถือว่าเป็นงานที่ดีเช่นกันนะครับ ส่วนไพ่2ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่1เหรียญแล้วก็นี่คือไพ่7ถ้วยนั่นเองนะครับจะมีความหมายคล้ายๆกันนะฮะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายเพชรพลอยนะครับพวกเจวเวลรี่หรือว่าจะเป็นร้านทองหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับเครื่องประดับนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของแท้ของจริงนะฮะอาจจะเป็นของปลอมของลอกเลียนแบบอย่างนี้ก็จะขายดีนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ายอดขายนั้นจะขึ้นค่อนข้างมากนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ ส่วนไพ่10ดาบนะครับเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2หากดูตามภาพแล้วจะน่ากลัวสยองสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับไพ่ใบนี้มีด้านดีอยู่เหมือนกันนะครับไพ่ใบนี้ก็คือคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายพวกเหล็กพวกโลหะอย่างนี้นะครับค้าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์อย่างนี้รวมไปถึงพวกอู่ซ่อมรถนี่นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้งานจะเข้าท่านเลยนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะขายดีมากขึ้นยอดขายต่างๆนั้นจะดีเห็นๆเลยนะครับส่วนไพ่ The Moon นี่นะครับด้านดีก็มีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่ The Moon นั้นก็หมายความว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับเช่นเป็นดารานักร้องนักแสดงต่างๆนั้นท่านจะมีงานมากขึ้นและก็ผลงานของท่านนั้นเมื่อออกสู่สายตาของมหาชนแล้วจะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมนั่นเองนะครับท่านที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะฮะของวงการบันเทิงและก็รวมไปถึงวงการโฆษณาด้วยนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นคนเขียนบทโฆษณาเป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์อย่างนี้นะครับหรือไม่นะฮะคนที่ทำงานเป็นนักประพันธ์เพลงนะครับทำงานเกี่ยวกับการแต่งนวนิยายต่างๆนี่นะครับท่านจะรู้สึกได้เลยนะฮะว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้นสมองของท่านอารมณ์ของท่านนั้นมันจะบรรเจิดโลดแล่นจริงๆเลยนะฮะขอให้ท่านนั้นปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์นะครับไปตามความรู้สึกของท่านแล้วท่านจะได้งานดีงานออกมานี่จะดีมากๆเลยนะครับถือว่าวิเศษจริงๆเลยนะฮะสำหรับไพ่เดอะมูนใบนี้ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องงานด้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชาวราศีตุลมีไพ่อยู่ 2-3 ใบด้วยกันถ้าตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องงานนั้นไม่ค่อยดีนะครับเช่นไพ่10ดาบอย่างนี้หรือว่าไพ่เดทอย่างนี้นะครับมุมที่ไม่ดีก็มีนะฮะอย่างไพ่เดทนี่นะครับถ้ามีความหมายที่ดีนี่จะมีความหมายที่ดีอยู่ประมาณสัก 10% ไพ่10ดาบเหมือนกันนะครับก็มีความหมายที่ดีอยู่ประมาณสัก 10% นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะส่วนไพ่เดทนี่นะครับมุมที่ดีด้านที่ดีก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรคนที่อยู่ในวงการแพทย์อย่างนี้จะดีนะครับผมจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ถ้าหากว่าด้านไม่ดีเกี่ยวกับงานนะครับผมก็เหมือนกันกับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยหมายความว่าท่านจะเจอปัญหาและอุปสรรคในการทำงานค่อนข้างมากนั่นเองนะครับนอกจากที่ท่านจะเจอปัญหาจากภายนอกแล้วนะครับท่านยังเจอปัญหาจากภายในบางทีคนกันเองนี่แหละนะครับกลั่นแกล้งกันเล่นกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาการงานไม่มีความคืบหน้าและนอกจากนั้นการงานอาจจะมีข้อผิดพลาดขึ้นมาได้ตอนนี้หลายๆท่านกำลังมีการแก้ไขงานอยู่นะครับถ้าหากว่าไม่รีบเร่งจนเกินไปนะฮะอยากจะให้ชาวราศีตุลนั้นนี่นะครับผมยืดเวลาออกไปสักนิดหนึ่งหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับผมหากว่าท่านรีบเร่งจนเกินไปนะครับข้อมูลไม่เพียงพอ ท่านอาจจะผิดพลาดได้ถ้าหากว่าผิดพลาดครั้งนี้มีโอกาสสูงมากเลยนะครับชาวราศีตุลที่จะได้ออกจากงานที่จะได้เปลี่ยนงานนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่3ใบนี่นะฮะเป็นไพ่เรื่องงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นนะครับท่านจะต้องหาข้อมูลและที่สำคัญถ้าหากว่าตอนนี้ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้ยืดเวลาออกไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเร่งมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับ อีกสักนิดหนึ่งนะครับชาวราศีตุลก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินนะครับผมมีไพ่2ใบนี้นะครับก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชแล้วก็ไพ่ The Moon นี้นะครับไพ่ The Moon นั้นจึงบ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนชาวราศีตุลนะครับจะมีความรู้สึกตรึงเครียดนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันมีอะไรอึมครึมอยู่ในจิตใจหัวจิตหัวใจมันไม่ปลอดโปร่งนั่นเองนะครับผมมันไม่โล่งนั่นเองทำให้ท่านมีความรู้สึกกังวลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่ก็อยากจะให้ชาวราศีตุลนั้นนะครับไปทำบุญนะฮะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับพระการบริจาคทานต่างๆนะครับหรือว่าการบริจาคข้าวของนะฮะเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเราจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องการเงินของชาวราศีตุลในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินนะฮะการค้าการขายต่างๆของท่านนั้นนะครับบางกิจการนั้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นเห็นในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับดังนั้นจะทำให้การเงินของท่านนั้นมีการหมุนเวียนที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะฮะคือไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่แห่งลาภลอยนะครับชาวราศีตุลครับดวงของท่านในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นบอกได้เลยนะครับว่าท่านมีดวงมีโชคนะครับในการเสี่ยงนั่นเองนะครับเช่นบางท่านนี่อยากจะซื้อลอตเตอรี่อยากจะซื้อหวยอย่างนี้นะครับท่านมีโอกาสนะฮะที่จะถูกรางวัลใหญ่ท่านที่ซื้อประจำอยู่แล้วนี่นะครับผมก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านที่ไม่เคยซื้อเลยนะครับเมื่อไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นคือไพ่แห่งลาภลอยนี่นะครับก็อยากจะให้ลองเสี่ยงลองหยิบดูกันแล้วกันนะครับสำหรับลอตเตอรี่ลองหยิบขึ้นมาดู 2-3 ใบพอได้ลุ้นนะครับอย่าซื้อมากจนเกินไปนะฮะเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับเราจะเสียเงินไปเปล่าๆเอาพอได้ลุ้นกันแล้วกันนะครับสัก 3-4 ใบอย่างนี้นะฮะเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ก็หยิบบ้างกันแล้วกันนะครับบางท่านบอกว่าเลขตัวไหนล่ะอาจารย์ <laughs> จริงๆแล้วผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเลขตัวไหนนะครับแต่ถ้าคนจะถูกนะฮะหยิบตัวไหนขึ้นมาก็ถูกนะครับผมสำหรับเรื่องของโชคลาภนี้นะครับต้องบอกอีกสักหน่อยกันแล้วกันนะฮะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าการที่เราจะโชคดีเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะเกิดราศีตุลเหมือนกันก็ตามแต่บางคนอาจจะได้โชคใหญ่บางคนอาจจะได้เล็กน้อยบางคนอาจจะไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ มาดูดวงเรื่องของความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับคราวนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าไพ่ใบแรกเป็นเรื่องของความรักที่ดีนะครับบางท่านคบกันมาแล้วนี่นะฮะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้บางท่านนั้นบอกว่าตอนนี้ความรักสุกงอมเต็มที่แล้วนะครับอาจจะเข้าพิธีแต่งงานกันแล้วนี่นะครับถือว่าเป็นวันมงคลถือว่าเป็นเดือนมงคลอีกเดือนหนึ่งสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขกับคู่ของท่านมากๆนะฮะกับการสร้างครอบครัวใหม่ของชาวราศีตุลนะครับบางท่านนั้นแต่งงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับกำลังต้องการอยากจะมีลูกต้องการอยากจะมีบุตรอย่างนี้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นชาวราศีตุลจะโชคดีนะครับท่านจะได้บุตรไว้เชยชมอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนท่านที่เป็นโสดนะครับก็มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เจอคู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับต่างคนก็คือต่างเอื้ออาทรต่อกันต่างคนก็คือต่างรักกันนะครับเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่ก็หมายความว่าท่านจะได้คู่สมใจท่านนั่นเองนะครับหมายความว่าคนที่เรารักจริงๆคนที่เป็นสเปคของเราจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับและนอกจากนั้นสำหรับไพ่สองไม้เท้านี่ก็อาจจะหมายความว่าท่านอาจจะได้เจอคู่ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับเขาอาจจะติดต่อท่านมาเขาอาจจะชอบท่านนะครับจีบท่านอย่างนี้มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นแฟนกันได้นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วชาวราศีตุลเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณอยู่สักนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องของความรักนี่บางทีคบกันแล้วนี่นะครับก็ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้นะฮะจะต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่ต้องไปถามญาติผู้ใหญ่ก่อนนะครับว่าคนนี้เหมาะสมไหมถ้าผู้ใหญ่ตอบว่าไม่เหมาะสมนี่นะครับท่านก็ไปต่อไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นเรื่องของความรักอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าค่อนข้างที่จะหัวโบราณอยู่สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีตุลนี่นะครับหากว่าจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งนี่นะครับค่อนข้างที่จะดูความเหมาะสมในหลายๆด้าน ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่7ถ้วยนะครับถ้ามองในด้านของความรักของชาวราศีตุลนั้นต้องบอกว่าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นท่านจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากนะครับจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านค่อนข้างมากท่านที่มีคู่อยู่แล้วนี่บางทีอาจจะไขว้เขวได้นั่นเองนะครับตัวท่านจะมีคนเข้ามาสนใจค่อนข้างเยอะและจะทำให้ตัวของท่านเองนั้นนะครับลายออกนั่นเองนะฮะเขาเรียกว่าเสือเก่านั่นเองนะครับอาจจะกลับขึ้นมาคืนชีพได้นั่นเองนะครับอาจจะเจ้าชู้หลายรักอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะตีความหมายสำหรับไพ่ใบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าทางด้านที่ไม่ดีของชาวราศีตุลนั้นต้องระมัดระวังนะครับมีไพ่อยู่3ใบที่ไม่ค่อยดีมากๆเลยสำหรับเรื่องของความรักก็คือไพ่10ดาบไพ่เดทแล้วก็ไพ่9ไม้เท้านี่นะครับนั่นหมายความว่าบางท่านนี่นะครับอาจจะมีปัญหาในด้านของการคบกัน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอย่างรุนแรงบางคนมีการลงไม้ลงมือกันนี่นะครับอาจจะถึงขั้นกับมีการเลิกราต่อกันได้นะครับหรือบางท่านนี่เจ้าชู้แล้วก็โดนจับได้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าชาวราศีตุลนี่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณสักนิดหนึ่งในเรื่องของความรักถ้าจับได้แล้วก็นะครับไม่มีคำว่าคืนดีอย่างแน่นอนเลิกราอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีตุลนะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนก็คือไพ่2ใบนี้นะครับนี่คือไพ่10ดาบและก็นี่คือไพ่เดทให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของท่านแล้วก็คนรอบข้างของท่านนั่นเองนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาได้อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลอาจจะต้องมีการผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะครับมีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันส่วนไพ่เดทนี้อาจจะรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วยนะครับผู้ที่จะเดินทางไกลในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นหากเลื่อนได้นะครับขอให้ท่านเลื่อนขึ้นไปในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ถ้าหากว่าเลื่อนไม่ได้ท่านจะต้องไม่ประมาทขับขี่ยวดยานพาหนะต้องมีสติอยู่กับตัวนะครับและที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทั้งหลายนี้นะครับบางท่านจะต้องไปปีนต้นไม้บางท่านจะต้องไปปีนรั้วบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่าไปเสี่ยงเลยนะฮะเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คืออยากจะให้ชาวราศีตุลมีโอกาสไปทำบุญนะครับผมถือว่าท่านมีทั้งโชคและมีทั้งเคราะห์มาคู่กันเลยนะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งไปทำบุญกับพระบ้างนะครับผมไปถวายสังฆทานหรือไม่นะครับอาจจะไปบริจาคข้าวของให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือไม่ก็บริจาคทรัพย์นะครับให้กับหน่วยงานที่เขาจะเอาไปช่วยเหลือคนหมู่มากอันนี้ก็จะถือว่าท่านจะได้บุญมากเช่นกันนะครับหรือไม่นะครับควรที่จะไปบริจาคโลงศพนะฮะให้กับมูลนิธิต่างๆหรือว่าถวายโลงศพให้กับวัดวาอารามต่างๆนะครับจะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับผมเรื่องร้ายๆอาจจะเบาบางลงมาได้แต่ที่แน่ๆก็คือท่านมีไพ่พระสังฆราชอยู่ด้วยเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าจะคุ้มครองท่านได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะดีมากๆแล้วก็เป็นบุญใหญ่มากๆก็คือก่อนนอนนะครับมีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีพอจิตสงบเสร็จแล้วนะครับก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาได้ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรานั่นเองนะครับสิ่งร้ายๆเรื่องร้ายๆอาจจะกลายเป็นดีหรือว่าเลือนหายไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีตุลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับและขอกราบเชิญชวนชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้เพื่อให้กำลังใจกับตัวผมและผมจะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ